สวัสดีครับผม และวันนี้คุณอยู่กับช่องเป่าหูบอร์ด
เป่าหู Channel
สวัสดีครับ และตอนนี้คุณอยู่กับช่องเป่าหู
เป่าหู Channel
Channel และวันนี้คุณอยู่กันกับผม จี เอ็ม ซันครับ
จี เอ็ม คิวไผ่ค่ะ
โอเคครับผม และวันนี้ผมจะมานำเสนอเกมน่าสนใจสำหรับร้านเป่าหูที่เราคิดว่าเป็นเกมดีๆเกมหนึ่งนะครับผม เกมนั้นมีชื่อเกมว่า
คาทานั่นเองค่ะ หรือว่าที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันในชื่อ The Settle of Catan ค่ะ
ถูกต้องครับผม ผู้คนมักจะจำกันว่ามันคือเกมคาทานนะครับผม แต่จริงๆมันมีชื่อเต็มของมันนะครับผม แต่โอเคเราเข้าใจกันได้ เพราะเราคงจะเป็นเรียกในเชิงของการเล่นกันบ่อย เราก็เล่นกันบ่อยๆ แล้วก็เรียกคาทาน คาทาน คาทาน แต่จริงๆมันชื่อ The Settle of Catan เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำไมมันถึงชื่อ The Settle of Catan นะครับผม เพราะว่าเราจะต้องรับบทบาทเป็น
นักสำรวจนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมาสำรวจบนเกาะที่ชื่อว่าคาทาน นอกจากสำรวจแล้วเนี่ยเราต้องมาตั้งถิ่นฐาน ตั้งรกราก
อื
แล้วก็ขยายอาณาเขตของเราเนี่ยไปบนเกาะคาทานค่ะ
ม ถูกต้องแล้วนะครับผม โดยตัวเกมเนี่ยจะจำลองโลกหรือว่าเกาะเกาะหนึ่งขึ้นมา หรือก็นั่นก็คือเกาะคาทานนะครับผม ที่จะมีทรัพยากรต่างๆมากมายอยู่บนพื้นที่เกาะ และคุณจะต้องทำการบุกเบิกเพื่อหาทรัพยากรในพื้นที่นั้นนำมาสร้างหมู่บ้านและสิ่งปลูกสร้างของตัวเอง โดยวิธีการเล่นเกมนี้เป็นแนวไหนครับผม
เนี่ยวิธีการเล่นเกมนี้นะคะ จะเป็นแนววางแผนกลยุทธ์ มีการเจรจา แล้วก็ใช้ดวงเล็กน้อยในการทอยลูกเต๋าเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรนั้นๆนั่นเองค่ะ
อืม อีกทั้งนะครับผมตัวเกมเนี่ยยังเล่นได้ตั้งแต่ สามถึงสี่ คนขึ้นไป กับเวลาอีกประมาณ เจ็ดสิบห้า นาทีสำหรับในการเล่นเกมนี้ ซึ่งจริงๆแล้ว เจ็ดสิบห้า นาทีเนี่ยไม่ได้เป็นระยะเวลาที่นานเลยสำหรับบอร์ดเกม เรียกว่าเป็นระยะเวลากลางกลาง
ที่แบบกำลังพอดีกลางๆกำลังแบบได้ใช้ความคิด
กลางกลางกำลังพอดีเหมาะสม ถูกต้องครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการอยากรู้ว่าบอร์ดเกมคืออะไร หรืออาจจะเป็นบอร์ดเกมแรกของตัวเองในการเล่นเป็นแนวกลยุทธ์นะครับผม เพราะคนส่วนมากเนี่ยจะรู้จักบอร์ดเกมในแนวปาร์ตี้ เพราะงั้นเกมคาทานตัวนี้อาจจะเหมาะกับคุณในการเริ่มต้นเล่นเกมบอร์ดเกมนะครับผม โดยบอร์ดเกมตัวนี้นะครับผม เด็กสามารถเล่นตั้งแต่อายุ สิบ ขวบขึ้นไป บอร์ดเกมตัวนี้สามารถช่วยในเรื่องของการพัฒนาการวางแผน การวางกลยุทธ์ และแนวคิดของตัวเองที่ทำให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้น อีกทั้งตัวนี้ครับ ตัวเกมนี้นะครับผมมีวิธีการเล่นยังไงบ้างครับคุณทิว
โดยวิธีการเล่นของเกมนี้นะคะ เราจะได้นอกจากเราจะได้รับการสวมบทบาทเป็นนักสำรวจเนี่ย เราต้องสร้างถนน สร้างหมู่บ้าน
ครับ
สร้างเมือง แล้วก็
อื
เอ่อได้รับคะแนนต่างๆจากการสร้างเมืองของเราได้เองค่ะ
โอเคครับผม โดยการที่เราจะสร้างเมืองสร้างของสิ่งต่างๆพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับผม เราจะต้องมีทรัพยากรในการสร้างมัน ทรัพยากรเนี่ยก็จะหาได้จากการทอยลูกเต๋าระหว่างเกม เมื่อไหร่ที่เราทอยลูกเต๋าแล้วเลขนั้นออกเป็นเลขอะไร เราก็จะมาดูหมู่บ้านของเราว่าตั้งอยู่บนพื้นที่นั้นหรือเปล่า หากเราตั้งอยู่บนจุดตัดของพื้นที่เลขนั้น เราก็จะได้ทรัพยากรตรงนั้นไปด้วย ซึ่งทรัพยากรในเกมนี้มีอะไรบ้างครับคุณทิว
ก็จะมีไม้ อิฐ ขนสัตว์ ธัญพืช แล้วก็แร่นั่นเองค่ะเจมส์สันรู้ไหมคะว่านอกจากตัวเราเนี่ยที่ได้ทรัพยากรนั้นเนี่ย
อืม
ผู้เล่นที่มีบ้านหมู่บ้านเนี่ยวางอยู่บนพื้นที่นั้นก็สามารถได้ทรัพยากรนั้นไปด้วยเช่นกันค่ะ
อ่าแปลว่าเพียงแค่ทอยเลขนั้นออก หากมีหมู่บ้านใดอยู่หมู่บ้านรอบๆพื้นที่นั้นเลขนั้นคุณก็จะได้ทรัพยากรตรงนั้นไปด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะงั้นเขาถึงบอกว่าเกมนี้ครับผมไม่ใช่แค่การวางแผนแต่เป็นเรื่องของดวงด้วย อ่าโอเคครับผมแล้ววิธีการจะได้แต้มของเกมนี้เนี่ยทำยังไงบ้างครับ
นั่นคืออย่างที่บอกไปก็คือมีการสร้างหมู่บ้านค่ะแล้วก็มีการได้แต้มจากคะแนนการ์ดพิเศษในการจากกองการ์ดเดฟนั่นเอง
โอเคครับผมการ์ด dev เนี่ยก็จะเป็นการ์ดพิเศษที่จะมีการ์ดต่างๆมากมายเป็นการ์ดอัศวินการ์ดพัฒนาหรือการ์ดผูกขาดอะไรพวกนั้นนะครับผมโดยมันจะมีตัวการ์ดแต้มอีกด้วยซึ่งจะทำให้เราสามารถแอบผู้เล่นคนอื่นแล้วไม่บอกเขาว่าเรามีแต้มอยู่ มันค่อนข้างน่ากลัวเลยครับ
เพราะว่าแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบเพื่อนมีแต้มอยู่กี่แต้มอะเนาะ
ถูกต้องครับผมเขาอาจจะเก็บมาแล้วเขาบอกว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้อันนั้นเราก็ไม่รู้นะครับผมอ่า
แล้วเจมส์ซันรู้ไหมคะว่านอกจาก ที่จะมีการสร้างเมืองได้คะแนนจากการสร้างเมืองได้คะแนนจากกองการ์ดเดฟเนี่ยเรายังมีคะแนนพิเศษอะไรอีก
อืม อ่าอันนี้ผมทราบครับผม
ค่ะ
จะมีอีกสองกิมมิคของตัวเกมนะครับผมที่ตั้งไว้ให้เพื่อที่เราสามารถหาแต้มพิเศษได้จากตัวเกมอย่างแรกนะครับผมคือมหาวิถีมหาวิถีเงื่อนไขของมันนะครับผมคือคุณต้องสร้างถนนของคุณเองไม่ต่ำกว่าห้าเส้นและต้องเป็นคนที่ยาวที่สุดในระหว่างที่คุณกำลังเล่นเกมนั้นอยู่คุณจะได้มหาวิถีไปครอบครองและ ได้อีกสองคะแนน การ์ดอีกหนึ่งใบเป็นการ์ดกองทัพอัศวินครับผมกองทัพอัศวินเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อคุณมีการ์ดอัศวินอย่างน้อยสามใบขึ้นไปที่ถูกเปิดใช้งานแล้ว แล้วคุณก็จะได้การ์ดกองทัพอัศวินไปซึ่งการ์ดกองทัพอัศวินเนี่ยมันจะเป็นคะแนนพิเศษอีกสองแต้มเพราะงั้นเมื่อไหร่ที่คุณทำเงื่อนไขสองอย่างนี้ครบคุณจะได้ไปเต็มๆเลยสี่คะแนน
ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าอะไรครับผม
เพราะว่าตัวเกมคาทานเนี่ยมันมีเป้าหมายอยู่ก็คือผู้เล่นคนใดก็ตามที่ได้คะแนนสิบแต้มเป็นคนแรกจะถือว่าเป็นผู้ชนะเกมนั้นทันทีค่ะ
อ่าถูกต้องครับผมเพียงแค่คุณได้สิบคะแนนหรือสิบ point ก่อนคนอื่นคุณก็เป็นผู้ชนะในเกมคาทานได้เลย แล้วการได้อ่าสิบคะแนนของเกมคาทานเนี่ยถ้าเราเล่นกันในรูปแบบปกติมันก็จะค่อนข้างได้ยากมากแต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่คุณใช้ skill ในการเจรจาต่อรอง สำหรับคนที่ชื่นชอบในจิตวิทยาสาย dark นะครับผมผมอยากให้คุณลองใช้ทักษะนั้นกับเกมนี้ดูการต่อรองเจรจาในเกมนี้นะครับผมเป็นไปได้ค่อนข้างยากและง่ายอยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะโน้มน้าว คู่แข่งของคุณยังไงบ้าง โอเคครับผมตอนนี้เราก็มากันถึงส่วนท้ายของตัวเกมนะครับผมหลังจากที่เราพูดกันไปหมดแล้วในเรื่องของวิธีการเล่นเกมลักษณะเกมหรือ
ไม่ได้
ตัวเกมต่างๆอ่า และตอนนี้ครับผมเราก็มาอยู่กันในช่วงของการ บอกเล่าแนะนำเกี่ยวกับตัวเกมคาทานแล้วกันอ่าสำหรับหลังจากที่เราเล่นกันมาแล้วใช้คำว่า เราสองคนได้ลองเล่นกันมาดูแล้ว คุณ จี เอ็ม ทิว คิดว่าเกมตัวนี้ดีหรือไม่ดียังไงบ้างครับผม
เนี่ยสำหรับตัว จี เอ็ม ทู เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ดี
อ
ดีเกมหนึ่งเลยืดีแบบดีมากๆเพราะว่าเราได้คิดเราได้วางแผนได้แบบว่าเจรจากับเพื่อนว่าแบบเออขอไม้ได้ปะล่ะเออขอแบบไม้แลก่แกะได้ไหมหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อสองอ่าบางทีเราก็จะแบบค่อยๆจะเลียนกันนิดหน่อย
ม อา ถูกต้องครับผม อื
จะมีแบบ
ม
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ถูกต้องครับผมตัวเกมนี้นะผมถ้าหากคุณมาเล่นกับเพื่อนมันก็จะเป็นมุมเหลี่ยมๆกันเองที่เราจะสามารถรู้ได้ว่าเพื่อนอาจจะเป็นนิสัยอย่างนั้นเป็นนิสัยอย่างนี้แต่ถ้าหากเรามาเล่นเกมนี้กับคนที่ไม่รู้จัก คุณสามารถมาลองเล่นได้กับเด็กที่ร้าน PAOHU เราก็จะมี จี เอ็ม แบบผมแบบ จี เอ็ม ทิว อยู่ภายในร้านคุณสามารถมาชวนเล่นเกมตัว The Settlers of Catan ได้นะครับผมหากคุณอาจจะมีบอร์ดเกมอยู่แล้วที่บ้านหรือมีเล่นกันอยู่แล้วกับเพื่อนๆแต่ถ้าคุณเบื่อ อยากมาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเปิดประสบการณ์วิธีการเล่นกับ คนใหม่ๆ เรียนเชิญได้ที่ร้าน PAOHU บอร์ดเกมแอนด์การ์ดเกมนะครับผม โอเคครับผมสุดท้ายนี้ อยากจะบอกกับทุกคนว่าเกมคาทานตัวนี้นะครับผมเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งครับผมเพราะว่ามันได้รางวัล หลายอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับคุณทิว
ยกตัวอย่างเช่นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ยบอร์ดเกมคาทานได้เป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมแห่งปี
อืม
และนอกจากนี้เนี่ยเขายังได้เป็นบอร์ดเกมแห่งศตวรรษในปี สองพัน ด้วยนั่นเองค่ะ
ถูกต้องครับผมเพราะงั้นเกมนี้นะครับผมเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกผู้ทุกคนอ่า
เป็นเกมสำหรับครอบครัวที่แบบเราชอบเล่นกันเกมเกมหนึ่ง
ถูกต้องครับผมโอเคครับผมและตอนนี้ท้ายที่สุดแล้วจริงๆครับผม ก็ จบกันไปแล้วครับผมกับการแนะนำเกมที่น่าสนใจภายในร้านร้านบอร์ดเกม ของร้านเรานะครับผมก็คือตัวคาทานตัวนี้ และ
เราก็ต้องมาบอกว่า
ก่อน
เราสามารถติดตามข่าวสารแล้วก็การแนะนำบอร์ดเกมดีๆอีกหลายๆเกมได้ทางช่องทางของ PAOHU Channel แล้วก็ยังมี เฟซเพจ Facebook แล้วก็ยังมีเพจ ไอ จี ของร้านนั่นเรียกว่าที่ต้องพิมพ์ว่าเป่าหู
ใช่ครับผม
บอร์ดเกมแอนด์การ์ดเกมเนาะ
PAOHU บอร์ดเกมแบบการ์ดเกมแล้วมันก็จะขึ้นมาให้แล้วก็เข้าไปกด follow ไปกดติดตามกันด้วยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นหากผิดพลาดประการใดหรือมีตรงไหนบกพร่องไปขอกราบอภัยผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและวันนี้จากกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางตามนี้ แล้วเจอกันที่ PAOHU